กอไก่
กอไก่
ขอไข่
ขอไข่
ขอขวด
ขอขวด
คอควาย
คอควาย
คอคน
คอคน
คอระฆัง
คอระฆัง
งองู
เอ
งองู
งองู
จอจาน
จอจาน
ชอชิง
ชอชิง
ชอช้าง
ชอช้าง
ซอโซ่
ซอโซ่
ชอกะเชอ
ชอกะเชอ
ยอผู้หญิง
ยอผู้หญิง
ดอชฎา
ดอชฎา
ตอประตัก
ตอประตัก
ฐอฐาน
ฐอฐาน
ทอนางมณโฑ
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 อะไรอีกเนาะ ทอนางมณโฑ ทอนางมณโฑ ทอผู้เฒ่า
ทอผู้เฒ่า
ทอผู้เฒ่าเดินย่อง ฐอฐานไหน ทอผู้เฒ่า
ทอผู้เฒ่า
ณอเณร
ณอเณร
ดอเด็ก
ดอเด็ก
ตอเต่า
ตอเต่า
ถอถุง
ถอถุง
ทอทหาร
ทอทหาร
ธอธง
ธอธง
นอหนู
นอหนู
บอใบไม้
บู
บอใบไม้
บอใบไม้
ปอปลา
ปอปลา
ผอผึ้ง
ผอผึ้ง
ฝอฝา
ฝอฝา
พอพาน
พอพาน
ฟอฟัน
ฟอฟัน
ภอสำเภา
ภอสำเภา
มอม้า
มอม้า
ยอยักษ์
ยอยักษ์
รอเรือ
รอเรือ
ลอลิง
ลอลิง
วอแหวน
วอแหวน
ศอศาลา
ศอศาลา
ษอฤๅษี
ษอฤๅษี
สอเสือ
สอเสือ
หอหีบ
หอหีบ
รอจุฬา
รอจุฬา
ออ่าง
ออ่าง
ฮอนกฮูกตาโต
Å ja.
Å ja.
ฮอนกฮูกตาโต
ฮอนักโต Hæ?
ฮอนกฮูกตาโต
ฮอนก
ฮูก
Nei, nå må jeg gå og legge meg.
ตาโต
ฮอนก
ฮูก
ฮูก
ตาโต
ตาโต
Det blir så artigere at nå blir det bare fliring.